ก็วันนี้อยู่ในเกม One Piece Thousand Storm กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 บ่าย 3 โมง เป็นตัวละครที่เรารอคอยมานาน <laughs> มันกลับมาอีกครั้งนะครับ คือบูเรตและก็ลูฟี่นะครับผม นี่เราเข้าไปดูที่กาชากันเลยดีกว่า ว่ากาชามีอะไรมาให้เราน่าตื่นตาตื่นใจอะไรประมาณนั้น <laughs> คือเรารอมานานมากสำหรับผมนะ ผมรู้สึกชอบมันมากเลยนะฮะ นี่ของฟรีหรือเปล่า ของฟรีหรือเปล่า ต้องฟรีฟรีไปหนึ่งรอบ มีทั้งหมด2ท่านะครับบูเรตของเรา เรากดไปเลย อยากได้เหมือนกันนะบูเรตมันเท่แล้วก็กลับมาให้เราร่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ โอเค ขอให้ได้ท่าไม้ตายมันมา จัดมา เฮ้ย สีทองโคตรเยอะ เฮ้ย 5 ดาวอ่ะทุกคน โอ้โห โคตรคุ้ม 3 ใบทุกคน 5 ดาวออกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ 4 ดาว 2 ใบเลยนะครับ โคตรคุ้มนะครับผม สุดยอด สุดยอดไปเลยครับลูกเพ่ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมสุ่มนะฮะเดี๋ยวรอเก็บไว้เพชรไปเยอะๆก่อนแล้วก็ทำเพชรคลิปสุ่มด้วยนะ ถ้าแบบว่าเราเก็บเพชรได้ก่อนที่กิจกรรมจะหมด <laughs> โอเค ก็อย่าลืมมาดูด้วยนะครับ กดถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ แค่กดแค่ครั้งเดียวพอนะครับอย่าไปกด2ครั้งนะ <laughs> โอ้ยเราเข้าไปดูก่อนเลยดีกว่าว่าเราแบบมีบูเลตแล้วอะบูเลตจะเท่ระมาขนาดไหนนะครับผมแล้วเราเอ้ยนี่ไม่ใช่ ต้องตั้งทีมหนึ่งนะครับ ถึงจะขึ้นหน้าปกนี่เราตั้งทีมหนึ่งเลยบูเลตกูไปไหนวะ โอ้ยเอาเฮียนี่อ๋อนี่ครับผม6 ดาวอยู่เลยนะฮะ พลังเท่าไหร่200,000นะครับผม200,000โอเคเราไปเล่นเราไปดูด่านด้วยเห็นกิจกรรมมามากมายเลยนะบูเลตอะมาพร้อมกับกิจกรรมมากมายเลยมาที เหมือนได้กิจกรรมเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าตอนที่บูเลตมาตอนนั้นผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่นะ นี่มี2อัน อันนี้ลูฟี่สู้กับบูเลตนะฮะ อันนี้ลูฟี่โดยตรง โอเคครับผม ลูฟี่ก็ได้ตัวลูฟี่หุย75เซนอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าดันนะครับผม น่าจะเป็นดันของมันนี่ครับผม ก็คือมีทั้งลูฟี่แล้วก็บูเลตนะครับ ให้มาร่ากันได้นะครับ แล้วก็ดันของบูเลตแยกออกมาน่าจะยากพอสมควรนี่ยากจริงๆด้วย280,000ซึ่งบอสก็คือสโมเกอร์นะครับอุ้ยได้ของรางวัลโอ้โห โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม แต่โคตรยาก ผมบอกเลยโคตรยากสำหรับผมนะ แต่โคตรคุ้ม ผมพูดเลยโคตรคุ้ม เดี๋ยวเราเล่นให้ดูสักครั้งสองครั้งอะไรประมาณนั้น ไปลองเล่นให้ดูกัน ว่าบูเรตจะเป็นยังไง <laughs> รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าตอนที่ผมมาตอนนั้นผมไม่ค่อยได้ cast บูเลตเท่าไหร่นะฮะ นี่เอ้ยโอ้โหนี่อันนี้มาจากไหนเนี่ยฟูจิโทระป่ะจำไม่ผิดโอ้ก็มาเข้าเกมละก็เข้าหน้าตาเกม skill ก็จะเป็นแบบ skill buff หนึ่ง skill เอ้ยแล้วก็ skill วิ่งวิ่งโจมตีต่ำๆดีครับผมโคตรชอบแม่งโคตรบ้าคลั่งเลย โคตรชอบที่มันบ้าคลั่งมากเลย แล้วก็อู้280นี่ถือว่าใช้ชาร์จเยอะพอสมควรนะ อันนี้ก็จะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ ดีต่อย แต่ร่างแต่อันนี้น่าจะแบบว่าใช้แค่พลังธรรมดา แล้วก็จะเบ่งขี้ไปนะฮะ จบแบบง่ายได้เพราะว่ามีเพื่อนแปลกนะฮะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ง่ายไม่ยากครับผมด่านแบบนี้นะฮะ แต่ความยากของอีกไอ้ด่านยากสุดเนี่ยแหละน่าจะยากสุดๆของจริงๆโอ้มันแปลงร่างพร้อมเราด้วยนะ เกลียดการบูเลตตรงที่กว่ามันจะแปลงร่าง <laughs> กว่าจะใช้ skill แอนิเมชันของ skill มันนานนะ เมื่อกี้อาโคอียีป่ะจำไม่ผิดเอ้ยไม่ใช่ดิคิซารุเออคิซารุคิซารุคิซารุ มาคาโอยีอะไรล่ะคิซารุนะครับผม คิซารุทำ damage แบบว่า แอนิเมชันมันน้อยเออเดียวจบเลยอะไรประมาณนั้น แต่เรากว่าจะแบบโอ้โหจบสักครั้งหนึ่งแม่งโคตรนานเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บเพชรผมขออนุญาตเก็บเพชรก่อนนะแล้วจะทำคลิปสุ่มให้แน่นอนนะครับผมถ้าเก็บทันนะแต่ทันเยอะแหละ บูเรตกับรูฟี่สงครามสแปมบีดของเราอยู่ถึงวันที่ 6 เดือน 4 นะครับผมอุ้ยยาวพอสมควร อันนี้อันที่2ก็คืออุ้ยนี่ครับผมแต่เราขอเล่นอันนี้ก่อนแล้วอยากขอไปดูไอ้ยากที่สุดก่อนว่ามันจะได้ของรางวัลคืออะไร ดูไปด้วยกันเลย <laughs> คลิปนี้ไม่รู้จะลงวันไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมรอลงเยอะพอสมควรนะ ก็อันนี้น่าจะเลทๆหน่อยก็ได้นะเพราะว่า ไอ้นี่นะครับกิจกรรมมันหมดนานหน่อย <laughs> กิจกรรมหมดนานนะฮะเลยเราขอเลทนิดนึง หรือว่าไม่เลทก็ได้นะแล้วแต่อารมณ์นะครับอารมณ์ว่าจะเอาเกมไหนดีมาก่อนนะฮะ แต่วันจันทร์น่าจะเป็นคลิปของนักเตะแข้งสายฟ้านะครับผมเราจำได้นะ เอ้ยจะบอกทำไมวะเพราะว่าคลิปนี้ลงหลังว่ะ <laughs> แล้วคลิปเกมนี้ก็มีมากมายนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็คลิกมุมขวานะครับ ไปดูได้นะ นี่คือโปรโมทช่องตัวเองอย่างโดยตรงเลยนะ <laughs> โปรโมทอย่างง่ายดายนะครับไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ไม่เสียค่า อะไรทั้งสิ้น ตีไปครับผมไม่มีใครใช้ skill เลยนะนอกจากเรานะ ก็เกมนี้ก็ทับเปิดมานานมากสมควรนะแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าไม่ลิขสิทธิ์แท้น่าจะปิดไปนานละ <laughs> โอ้โห เพราะว่ามีคนทำมาแล้วก็ปิดไปหลายค่าปิดไปหลายนี่ไอ้ฝรั่งบ้านตอนนั้นแบบแล้วก็ปิดไปอะจะไม่ผิดนะ โอ้นี่ผมต้อง MVP ตอนนี้ ไหนผมต้อง MVP จัดมา นี่ครับผม MVP คารวะคารวะไปหนึ่งที บริษัทแม่งตัวโคตรใหญ่เลยตัวมันจะใหญ่ไปไหนวะ <laughs> โอเคนะผมถ้าใครยังไม่เคยแบบมาดูช่องผมก็ฝากกดติดตามไว้นะ อย่าลืมนะครับผม บอกหน่อยจะ 2,000 sub แล้วครับผมทะยาน 2,000 sub นะ ก็อยากได้ภายในปีนี้นะครับผม พยายามให้ได้ 2,000 sub นะ ก็ใครที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห พลังห่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะ นี่ 30,000 นี่ 120,000 แล้วก็เจอ ซาฟาก้ารอนะครับผม อันนี้คือเวลาของไอ้นี่นะครับ ว่าเราจะได้เกรดเท่าไหร่ ดูของรางวัลก่อน อู้ ของรางวัล7ดาว 6 เอ้ย 6ดาวก่อน 6ดาวก่อน ผมชอบจับมันนี้เป็น7ดาวตลอดเลยเว้ย แม่งโคตรหลงหลงลืมลืมเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรเรื่อยเปื่อยกันกว่า มันไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราขอไปดูประกาศแป๊บนึง นี่ ก็เท่แซมบิด ผมรู้สึกภาคนี้สนุกมากเลยนะ มันทำออกมาดีพอสมควร โอ้โห สามารถอัปเกรด เอาการ์ดมาให้อัปเกรดกันเลย โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สั้นหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับผม บ๊ายบาย ครับผม